มันเป็นรถที่ใช้ในราชการนะครับตำรวจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สายตรวจหมวกทองที่เราเห็นกันก็คือเขาจะใช้รถตัวนี้เลย CBR 300R เนี่ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AM Riding คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยที่ผมจะมาพูดถึงรถของผมเองนะครับ ที่ผมใช้งานเวลาไปเที่ยวไปออกทริปอะไรหรือไปถ่ายคลิปที่ไหนเนี่ย ก็จะใช้คันนี้นะครับเป็น CBR นะครับ Honda CBR 300R นะครับผมก็อยากจะมาแชร์นะครับ แล้วก็แนะนำสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ รูปทรงภายนอกเนี่ยของเจ้า CBR 300R นะครับผม ด้านหน้าเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับ Honda CBR 1000 Double R นะครับที่เป็นโฉมของปี 2014 นะครับก็เขาเรียกกันว่าเป็นโฉม CBR 1000 ตัวกระต่ายนะครับก็มีหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบแยกกันนะครับเป็น2ฝั่งส่วนรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ด้านข้างก็จะมีความคล้ายคลึงกับCBR 150 โฉมเก่าก่อนที่จะมาเป็น CBR 150 All New ในปีปัจจุบันนี้นะครับตรงท้ายนะครับด้านท้ายก็คล้ายๆเหมือนกันจะคล้ายกับ CBR 150R ตัวเก่านะครับเพราะว่าใช้ไฟท้ายตัวเดียวกันเลยแหละจะมีต่างกันก็แค่ว่า บริเวณนี้นะครับ ต่างกันบริเวณ ไฟลิ่งท้ายนิดหนึ่งเพราะว่า ตัวไฟลิ่งท้ายของ 150R เนี่ยตัวเก่าอ่ะ มันจะเป็นพลาสติกด้านนะครับแต่อันนี้จะเป็นชุดสีเป็นชุดสีเงานะครับผมตามสีรถเลยภายนอกก็ ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้นะ เจ้า CBR 300R เนี่ยเป็นรถสปอร์ตคลาส 300 cc นะครับผมเครื่องยนต์1สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์1สูบลูกโตขนาดลูกสูบคือ76มิลลิเมตรนะครับผม4วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับมีเกียร์ทั้งหมด6เกียร์ฟังจากสเปคเครื่องยนต์ก็เหมือนจะลูกใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าความจุกระบอกสูบของ CC รถที่ให้มาเนี่ยให้จริงๆมาแค่286 cc เท่านั้นเอง นะครับรถของผมคันนี้ก็เป็นรถปี 2014 ครับตอนนั้นซื้อมือ2มาในราคา 65,000 บาทก็ราคามือ2ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 กลางๆนะครับจนถึง 60,000 ปลายๆ 70,000 ก็มีนะครับถ้าเกิดว่าสภาพดีแล้วก็เป็นรถปีใหม่แต่ว่ารถของผมเนี่ยมันเป็นรถตัวแรกเลยนะครับปีลึกแล้วราคาก็จะตกไปตามปีนะครับแล้วก็อยู่ที่สภาพภายนอกเลยครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างชุดทรงชุดสี เลขไมล์ใช้งานมากี่กิโลแล้ว นะครับ พูดถึงราคามือหนึ่งกันบ้าง ราคามือหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ 130,000 บาทนะครับ อาจจะมีเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้ทาง Honda อาจจะปรับราคาลดลงบ้างนะครับผมในเครื่องบล็อกนี้นะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นโฉมตัว F นะครับ ก็เป็นรหัส CB 300 F นั่นเอง ก็เป็นรถทรง naked นะครับ ต่างกันแค่ fairing ช่วงหน้าบริเวณนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ท้ายเหมือนกันหมดท่อเหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นแค่ชุด fairing ด้านหน้า แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบเดี่ยวนะครับ เรือนไมล์ก็จะคล้ายๆกับเรือนไมล์ของ Honda MSX นั่นเอง แนะนำครับอย่างหนึ่งคือว่าใครที่สนใจอยากจะหาซื้อเจ้า CBR 300R เนี่ยครับหรือ CB 300F ในปีที่เป็นโฉมแรกตั้งแต่ปี 2014 ถึงปี 2016 น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ ที่ทาง Honda เขาก็ตามเคลมให้ก็คือข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยงของเจ้าเครื่องบล็อกเนี้ยเนี่ยครับเครื่องฝาดำเนี่ยครับฝาดำเนี่ยจะต้องเคลมข้อเหวี่ยงกันทุกคันนะครับ ทาง Honda เรียกไปเลย เรียกไปเคลมเลย เพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของชาร์ปละลายนะครับ ก็คือทาง Honda เนี่ยรับเคลมฟรีเลยนะครับในตอนนั้น แต่สำหรับตัวแข้งทองเนี่ยที่เป็นฝาเครื่องสีทองเนี่ยก็เห็นเขาว่าได้แก้ไขในจุดๆนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ซื้อฝาทองก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องนี้ ก็ถ้าใครที่เจอเครื่องฝาดำนะครับ ก็ให้เช็คสมุดคู่มือเช็คในเรื่องของการ service นะครับเขาจะลงไว้เลยว่าบันทึกไว้เลยว่าได้ทำการเคลมข้อเหวี่ยงไปแล้วนะครับ อย่างรถผมซื้อมาผมก็เคลมมาแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่งองแงอะไร มีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กน้อย ถือว่ารับได้ เพราะว่าค่าซ่อมค่า service ค่าอะไหล่มันราคาอะไหล่มันไม่แพงอะครับ พูดถึงเครื่องยนต์ของ CBR 300 นะครับเครื่องยนต์ของมันเนี่ยทนและเหนียวมาก ถึงขนาดที่ว่าวัยรุ่นนะครับ หรือคนที่ชอบแต่งรถทั่วไปเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยนิยมนะครับ เป็นเครื่องที่นิยมเอาไปวางใส่รถมอไซค์คันเล็กนะครับ เช่น Sonic ผมเกริ่นไปซะเยอะเชียแล้วมาคุยกันว่ามันดียังไงสำหรับ CBR 300 มันดีจนที่ว่าคุ้มค่ากับราคา มันเป็นรถที่ใช้ในราชการนะครับตำรวจ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ สายตรวจหมวกทองที่เราเห็นกันก็คือเขาจะใช้รถตัวนี้เลย CBR 300R เนี่ย แต่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งเป็นสีของตำรวจในหน้าที่นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ตรวจตาไล่จับผู้ร้ายไล่จับเด็กแว้น <laughs> อย่างที่เราเห็นในคลิปกันนะครับผม ก็ นั่นแหละครับ มันเป็นรถที่แรงนะ มีกำลังช่วงต้นและ torque เนี่ยจัดมาก ก็คือในรอบต้นนี้คือมาไวนะครับ เป็นรถที่ออกตัวนี่คือปื๊ดปื๊ดปื๊ด เติมคันเร่งนี่มันมากนะครับ แต่อาจจะไปแผ่วปลายในด้วยว่ามันเป็นรถแค่1สูบนะครับ ความเร็วปลายอาจจะสู้รถในคลาส 300 ซีซีด้วยกันไม่ได้ อย่างเช่น Ninja 300 แล้วก็ R3 แต่โดยรวมแล้วมันลงตัวและคุ้มค่านะครับ แนะนำเลยนะครับว่าน้องๆสายแว้นสายดันโลทุกคนนะครับ ก็ ถ้าทำความเร็ว top speed นะครับ หน้าไมล์เนี่ย อ๋อไม่ใช่หน้าไมล์ดิ ถ้าทำความเร็วรถ ไม่ได้เกิน 160 GPS ขึ้นไปนะครับ บอกเลยว่าหนีคันนี้ไม่ทัน หนีเจ้า CBR 300 ตำรวจเนี่ยไม่ทันแน่ๆ เพราะว่า ผมเนี่ยทำการทดลองแล้วครับว่ารถคันนี้ ความเร็ว top speed หน้าไมล์เนี่ยอยู่ที่ 170 ขึ้นไปนะครับ ประมาณ 170 ถึง 180 นะ ก็มีความเพี้ยนกับ GPS ค่อนข้างจะมาก ความเพี้ยนจะอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรเลยนะครับ ผมก็เลยไปเพิ่มสเตอร์หน้านะครับ เป็น เบอร์ 15 จากเดิมเป็นเบอร์ 14 จากเดิม 14 ผมก็เพิ่มเป็นเบอร์ 15 เข้าไปนะครับ ทำให้ หน้าไมล์รถเนี่ยแข็งขึ้นนะครับ แข็งจนชนิดที่ว่าเปรียบเทียบ GPS แล้วเนี่ยบวกลบกันแค่ไม่เท่าไหร่เอง ผมได้ทำไปแล้วนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ก็ เดี๋ยวลองชมกันดูครับว่า พอผมใส่สเตอร์หน้าเบอร์ 15 เข้าไป ผลทำให้ไมล์หน้าไมล์เนี่ยความเร็วหน้าไมล์แข็งขึ้นและใกล้เคียง GPS ผมทำได้เท่าไหร่ ก็ลองดูกันครับผม ทีนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่าผมทำความเร็วไปได้ประมาณ 160 นะครับ ผมหน้าไมค์ ก็นี่เลยครับ มันเป็นรถที่ใช้ได้เลยนะครับในระดับหนึ่ง อย่างที่บอกครับ เมื่อเจอเจ้า CBR 300 คันนี้ไล่กวดไล่ตามเนี่ย จอดเถอะครับน้องๆ ผมก็ไม่แนะนำ ให้ลองของนะครับ ไม่แนะนำให้ซิ่งหนี รถคันนี้นะครับ เพราะว่ามัน มันตามทัน ถ้าเกิดว่ารถน้องๆเนี่ยไม่ได้ซิ่งแบบสุดๆ แบบจัดเต็มความเร็ว 170 GPS ลากได้ยาวๆ ก็คันนี้ก็วิ่งตามได้เป็นทุ่งครับ ก็คือพี่ตำรวจเนี่ยเขาสามารถไล่เราได้แบบข้ามจังหวัดนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเขาไม่น้อยนะครับ ยืนพื้นลากยาวๆ ตามนั้นครับผมแนะนำน้องๆว่าเมื่อเจอเจ้าที่ตำรวจบอกให้จอดก็จอดนะครับ อย่าหนีเลยดีกว่า มันไม่คุ้มกับผลที่จะตามมานะครับ ที่พูดไปนี้ก็คือไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนมาลองของหรือมา <laughs> ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนมาหนีเจ้าที่ตำรวจนะครับ ที่ใช้รถรุ่นนี้ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาครับ มาจนถึงจุดนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็หวังว่าเนื้อหาที่ผมได้นำมาแชร์ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับผมก็จบไปครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบ